สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้ สิบหก กรกฎาคมนะครับเป็นวันที่เรานึกถึงแม่พระแห่งภูเขาคาเมลนะครับ พระคัมภีร์ได้ขับร้องชมความสวยงามของภูเขาคาเมลและบนภูเขาคาเมลนี้เองที่ท่านประกาศกเอลียาได้ป้องกันความเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงชีวิตของชนชาติอิสราเอลในศตวรรษที่สิบสองมีฤาษีบางรูปมาจำศีลภาวนาบนภูเขานี้ และเป็นพวกฤาษีนี่เองที่คงจะได้ตั้งคณะคาเมไลท์ซึ่งมีจุดประสงค์ในการเพ่งฌานและให้อยู่ในภายใต้คำคุ้มครองของพระนางมารีพระมารดาพระเจ้าอย่างไรก็ตามการฉลองในวันนี้ตามที่มีการบันทึกไว้ในคณะคาเมไลท์เตือนเราให้ระลึกถึงวันที่อธิการใหญ่คนแรกของคณะคือนักบุญ ซีมันสต็อก ได้รับสายแทนจำพวกพร้อมกับคำมั่นสัญญาที่จะได้รับความรอดนิรันดรจากพระหัตถ์ของพระมารดาเองพระนางมารีผู้บริสุทธิ์นิรมนได้ประจักษ์มาที่ลูร์ดก็ได้ทรงเลือกเอาวันที่สิบหกกรกฎาคม เป็นวันสุดท้ายที่จะกล่าวอำลานักบุญบาร์นาดัตพระนางมารีทรงเป็นอุดมการณ์ที่บริสุทธิ์ที่สุดของชีวิตนักบวชนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ เราทราบและเราก็ รู้กันนะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะครับก็มีเขียนไว้อีกเหมือนกันบอกว่าในเรื่องราวนี้ก็มี สายแทนจำพวกสายเขาเรียกว่าสายแทนจำพวกซึ่งเราก็ได้รับเมื่อก่อนนิยมให้กันตอน รับ ทบทวนรับศีลภาษาภาษา สมัยก่อนเรียกศีลสง่าคือรื้อฟื้นศีลล้างบาปนั่นแหละนะครับก็เรียกว่าศีลสง่าจริงไม่ใช่ศีลศักดิ์สิทธิ์นะศีลสง่าคือการรื้อฟื้นการ ล้างบาปอะไรต่างๆนะครับสำหรับทำที่คนโตแล้วเนี่ยเรียนจบแล้วจำได้นะครับก็มีแล้วก็เราก็เรียกติดปากว่าศีลสง่าศีลแล้วก็มีการรับสายจำพวก ของที่คอเป็นรูปพระแม่มารีอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็น สิ่งที่ เราคุ้นชินกันอยู่นะครับใช้สีน้ำตาลนะสีน้ำตาลเป็นรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่สิบหกเนี่ยนะครับสิบหกกรกฎาคมเนี่ยก็เราก็จะต้องคิดถึงพระแม่มารีคิดถึงพระมารดาของพระเจ้า และคิดถึงมารดาของเราด้วยนะครับให้เรามองดูแม่พระ แบบอย่างชีวิตที่ถวายแด่พระเจ้าพระแม่มารีก็ถวายชีวิตของพระนางเองทั้งหมดนั้น แด่พระเจ้านะครับเราก็ทราบดีนะครับ ตอบรับน้ำพระทัยของพระองค์ในการเป็นมารดาของพระเยซูเจ้าพระผู้ไถ่ ให้เรารำพึงพร้อมกับพระนางมารีเสมอ รำพึงถึงพระเยซูเจ้าเพื่อจะได้สามารถประกาศและนำพระองค์ไปยังผู้อื่นเราผ่านทางพระแม่มารีเราก็นำพระเยซูเจ้าไปยังผู้อื่นนำอย่างไรการนำก็คือการเจริญชีวิตตามจิตอารมณ์ของพระเยซูเจ้าเลียนแบบอย่างพระแม่ที่อยู่กับพระเยซูเจ้าดูแลพระเยซูเจ้าแล้วก็น้อมรับน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าทำหน้าที่ของท่านอย่างไม่มีขาดตกบกพร่องในฐานะเป็นมารดาของพระองค์ที่เลี้ยงดูพระเยซูเจ้ามาตั้งแต่เล็กเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระแม่มารีที่จะ มีชีวิตชิดสนิทและใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้าด้วยเช่นเดียวกันและที่สุดแล้วก็ให้เรา ขอพระแม่มารีนั้น ได้เฝ้าดูแลเราขณะที่เราจะตายเพราะพระนางคือประตูสวรรค์นะนี่ก็คิดอย่างนี้คือสุดท้ายแล้วเราก็ขอความช่วยเหลือจากแม่พระขอให้แม่พระนั้นจะได้ ดูแลคุ้มครองเราและก็เสนอวิงวอนต่อพระเยซูเจ้าเพื่อชีวิตของเราจะได้เจริญไปชีวิตของเราจะได้ดำเนินไปอย่างดีและดำเนินไปด้วยความมั่นใจในความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้านะครับในศตวรรษที่สิบสามก็มีการเริ่มตั้งคณะชั้นสามของฤาษีต่างๆผู้ที่อยู่ในคณะนี้คือฆราวาสที่เลื่อมใสในคณะฤาษีคณะใดคณะหนึ่งจึงมารวมกันภายใต้การดูแลของฤาษีมีระเบียบวินัยไม่ขัดกับการเจริญชีวิตของฆราวาสและ ฤาษีก็มักจะอนุญาตให้ฆราวาสพวกนี้สวมเสื้อแบบของคณะของตน แต่ก็เป็นแบบที่ย่อที่สุดจากเสื้อทำงาน หรือเสื้อกันเปื้อนโดยทำเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสองแผ่นต่อกันด้วยเชือกสำหรับสวมเข้าทางศีรษะและปล่อยให้ห้อยลงมาข้างหน้าแผ่นหนึ่งข้างหลังแผ่นหนึ่งเราเรียกว่าสายจำพวกที่เรารู้นะก็เป็น จะเรียกคาเมไลท์คาเมลชั้นสามก็ได้นะชั้นสามเป็นฆราวาสนะครับแต่ว่าก็เจริญชีวิตในความเชื่อความรักในการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าในการสวดภาวนาด้วยศตวรรษที่สิบหกเสื้อจำพวกของคณะชั้นสามของคาเมไลท์นี่เองก็ลดขนาดเล็กลงมาอีกย่อลงมาเหลือเป็นเพียงผ้าเล็กๆสองผืน มีเนื้อที่ประมาณสองตารางนิ้วแบบที่เราเห็นกันที่เราเห็นกันมีเชือกต่อห้อยติดกัน แล้วก็คล้องศีรษะไว้เนื่องจากด้วยการเสื้อจำพวกนั้นไม่สะดวกแม้จะเป็นแบบย่อเล็กก็ตาม เพราะอาจจะมีเหงื่อใครอะไรไหลลงมานะครับวันที่สิบหกธันวาคมหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์พระสันตะปาปาจึงอนุญาตให้ใช้เหรียญจำพวกแทนเสื้อได้นะครับก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับการสวมเครื่องแบบของคาเมไลท์ชั้นสามเนี่ยนะครับก็จากผ้าแผ่นผืนใหญ่ก็ย่อมาเหลือผืนเล็กแล้ววันที่สุดแล้วในปีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์พระสันตะปาปาก็ให้ให้ทำเป็นเหรียญจำพวกเป็นรูปเป็นเหรียญเป็นโลหะแทนแทนได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทราบดี นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้เราได้วันนี้เจริญชีวิตและก็ คิดถึงพระแม่มารี ให้ชีวิตของเรานั้นเลียนแบบอย่างพระแม่มารีและขอพระแม่มารีเสนอวิงวอนเพื่อชีวิตของเราและของทุกๆคนในครอบครัวของเรานะครับ ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด